สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับ170บ้านปลาคาร์ฟเช่นเคยนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนั้นแอดมินพาไปชมนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่ใช้ใน งานเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับในฟาร์มปลาเล็กๆนะครับก็ได้รับชมกันไปแล้วนะครับว่าฟาร์มปลาเรานั้นใช้ระบบโซลาร์เซลล์ในการหล่อเลี้ยงนะครับ แบบ หล่อเลี้ยงฟาร์มเรานั้นแบบใดนะครับมาถึงคิวของอาทิตย์นี้นะครับเป็นคิวของ TANJO จากยูเมดะโค้ยฟาร์มครับผ่านเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เรามาอัปเดตพัฒนาการของ น้อง TANJO นะครับKOHAKU นะครับจากยูเมดะโค้ยฟาร์มกันนะครับว่า มีพัฒนาการเป็นอย่างไรนะครับก็ อย่าลืมนะครับฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์นะครับช่อง170บ้านปลาคาร์ฟด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับ เนี่ยเป็น TANJO จากอูเมดะนะครับดู volume ของปลานะครับ คอนเทนต์ที่แล้วนั้นถือว่า เราได้ตักมาวัดไซส์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก็ไซส์ที่อยู่ราวๆ30 ถึง 35 เซนติเมตรได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองตักมานะครับว่าแต่ละตัวนั้นมี พัฒนาการแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นกี่เซนนะครับเดี๋ยวเทียบกับวิดีโอที่แล้วเลยนะครับ ก็ ตัว ของ ฟาร์มยูเมดะที่อยู่กับ170บ้านปลาคาร์ฟนั้นนอกจาก TANJO KOHAKU แล้วยังมีโคกุแบบธรรมดาอยู่นะครับ เนี่ยมี โคกุที่เป็นโคกุธรรมดานะครับอยู่3ตัวนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะตักมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมใน คอนเทนต์นี้สักตัวหนึ่งนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าดูด้วยสายตาเปล่านะครับดูภายในบ่อนั้นถือว่า volume ของ ความล่ำของเขานั้นถือว่าโอ้โห ใหญ่มากครับ volume ดีมากครับ volume เนื้อ นะครับ ช่วงที่เป็น ความแบบ คือสวยครับใหญ่นะครับ อันนี้ก็ คุมด้วยตาข่ายนะครับตอนเลี้ยงอันนี้แอดมินเปิดถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเดี๋ยว คอนเทนต์นี้จะตักให้ชมเป็นพิเศษเลยครับสำหรับ อัปเดตพัฒนาการของ TANJO จากอูเมดะโค้ยฟาร์มครับปานเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ที่แรกว่าจะถ่ายนะครับให้ชมทีละตัวนะครับแต่ ตักลงมาหมดเลยดีกว่านะครับแล้วก็ วัดให้ท่านผู้ชมชมสดๆนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ถือว่า คอนเทนต์นี้นะครับแถมให้ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามช่อง170บ้านปลาคาร์ฟนะครับได้รับชม พัฒนาการของเจ้าโคกุด้วยนะครับนี่ครับโคกุตัวนี้นะครับ มีลิปสติกอยู่ปากด้วยนะครับถือว่าสวยงามมากนะครับ ตอนที่เอาลงในกลุ่มประมูลนะครับตอนนั้นจะปล่อยไป1,000 กว่าบาทนะครับดีที่ ไม่มีพี่ท่านไหนเรียกว่า รับไปนะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่า ดูนะฮะคุณภาพของเขานะครับถือว่าไม่ใช่ปลา1,000 กว่าบาทแล้วนะครับตอนนั้นถือว่าแบบ ปล่อยโปรโมชั่นนะครับก็ยังไม่มีใคร นะครับปิดนะครับประมูลเอานะครับก็ปิดเจ็บนะครับดูนะครับตอนนี้คุณภาพสีของเขานะ TANJO จากยูเมดาโคยฟาร์มนะครับดูนะคุณภาพสีนะครับความหนานะครับแล้วก็ความคมของสีแดงนะครับรวมถึง body นะครับ สิ่งแรกที่ เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับก็คือคุณภาพของ volume ของ เนื้อตัวของเขานะครับเรียกว่าความใหญ่ของเขานั่นเองนะครับ body นะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของ ยูเมดะด้วยนะครับยูเมดะชุดนี้ใช้ลูกปลาจาก ซาไกคอมนะครับซาไกคอมนะครับ ไม่ใช่ซาไกฟิชฟาร์มนะครับถือว่าเป็น ผลผลิตที่เรียกว่า ให้ท่านผู้ชมดูเองนะครับกระมังนี้60 เซนนะครับ ตอนที่วัดไซส์คอนเทนต์ครั้งที่แล้วนะครับ ขนาดเนื้อตัวเขาอยู่ที่ ราวๆ30 ถึง 35 เซนนะครับบางตัวก็32 34นะครับ เนี่ยมีตัวนี้นะครับตอนนั้น30 เซนติเมตรนะครับตัวเล็ก นะครับน้องเล็กของในบ่อนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ อยู่ที่ 30 เซนนะครับ ตัวนี้34 เซนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบ ดูพัฒนาการของเขานะครับ จาก30 ถึง 35 นั้นแต่ละตัวจะขยับไซส์เป็นเท่าไหร่นะครับก็ ให้ผู้ชมติดตามชมนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาชมคอนเทนต์นี้แล้วยังไม่ได้ติดตามนะครับ EP ของ TANJO นะครับก็ติดตามได้ในช่อง170บ้านปลาคาร์ฟนะครับไปดู EP แรกก่อนนะครับว่าเนื้อตัวเป็นอย่างไรนะครับ ส่วน EP นี้เรียกว่าความหนาของสีแดงของเขานะครับแต่งนิดเดียวนะครับขึ้นมาอีกแล้วนะครับสีแดงนะครับ ก็เรียกว่ายังแบบ แปลว่าสีนั้นมีเฉดสีที่หนามากนะครับถือว่า แต่งได้ก็ยังไม่จบนะครับต้องแต่งอีกนิดนึงนะครับสำหรับ TANJO KOHAKU จากยูเมดะโคยฟาร์มครับปานเข้าจากที่ญี่ปุ่นครับเดี๋ยวเราไปวัดไซส์กันเลยนะครับ เรามาวัดตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ34 เซนได้นะครับ ตอนนี้ก็37เซนนะครับเกือบ38แล้วนะครับ37เซนได้นะครับ ก็ขึ้นมา3เซนติเมตรนะครับจากระยะเวลาประมาณ1เดือนนะครับ กำลังจะเหลืออีกแค่3เซนติเมตรนะครับก็น่าจะอยู่ที่ปลาไซส์40แล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับสำหรับ ตัวแรกของเรานะครับ เดี๋ยวเราไป ปล่อยน้องนะครับ เดี๋ยวน้องจะเครียดนะครับนี่ก็ พอตักทีไรก็เส้นเลือดขึ้นนะครับแปลว่าปลามีความเครียดนะครับก็ เดี๋ยวเราไปปล่อยให้เขารีแลกซ์กันเลยนะครับ จาก ตันโจนะครับเรามาดู โคกุธรรมดานะครับเป็นโคกุ ตอน2ตอน3ตอนนะครับ เดี๋ยวถ้าเปิด ตรงนี้นี่สวยเลยนะครับ เป็นปลา4ตอนทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ จาก30เซนนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้วัดน่าจะ2เดือนแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาประมาณ4เซนติเมตรนะครับ จาก30ก็เป็น34เซนนะครับ นี่ก็เป็น ตันจู โคกุนะครับจากยูเมดะนะครับ คอกเดียวกันนะครับลูกปลาซาไกคอมนะครับ ตัวนี้นะ ขนาดตอนนั้นอยู่ที่34เซนนะครับตัวที่4ของวันนี้นะครับ นี่ถือว่าสีคมมากนะครับ ไม่นิ่งนะ ก็ อันนี้แอดมินวัดไซส์แบบไม่ใส่ยาสลบนะครับก็อาจจะ ต้อง ระวังนิดนึงนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะทำตามนะครับก็ ศึกษาดีๆนะครับ ทำด้วยความชำนาญนะครับ37เซนนะครับ37เซนนะครับจาก34ก็ อัตราการโตเท่ากันเลยนะครับก็ขึ้นมา3เซนนะครับแต่ตัวนี้แบบล่ำเป็นพิเศษนะครับ จุดเด่นเขาเลยคือความล่ำนะครับของนี่ครับโหนกขึ้นแบบสวยๆครับแต่ท้องนี่ จะป่องนิดนึงครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับเดี๋ยวจะหาว่าแอดมิน รีวิวแต่ข้อดีของปลาตัวเองนะเนี่ยก็ ความเสี่ยงของการที่จะ เอาปลาเข้ามาเลี้ยงก็มีนะครับบางตัวก็ อ <coughs> นาคตก็สวยครับบางตัวก็อาจจะมี ตำหนิได้นะครับ เดี๋ยว น้องเล็กของเพื่อนนะครับก็อยู่ที่30เซนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตาโตจะขึ้นมา3เซนเหมือนเพื่อนหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จาก30เซนนะครับขึ้นมาเป็น35นะครับ ถือว่าโตอัตราการโตดีกว่าเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดอีกรอบหนึ่งนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ ฟังชัดๆนะครับ น้องเล็กครับจาก30เซนนะครับ เนี่ย34 34ได้นะครับ34กว่าๆครับเกือบจะ35แล้วนะครับนิดเดียวนะ ก็อัตราการโตถือว่าดีกว่าเพื่อนครับ4เซนกว่าๆนะครับ ก็ตัวเล็กนะครับอาจจะแซงเพื่อนได้นะครับ ก็ เรียกว่า เป็น ปลา shape body ที่อาจจะใหญ่ในอนาคตได้นะครับหุ่นดีนะครับตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับสำหรับการอัปเดตนะครับก็ เป็นตันจูครับจากยูเมดะ ทั้งบ่อเลี้ยงแต่ยูเมดะนะครับ โอ้ตัวนี้ก็จาก3เซนเหมือนกันนะครับจาก32เซนนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในกลางๆนะครับเที่ยวที่แล้วนะครับ ก็35เซนนะครับ เป๊ะเลยครับ35เซนนะครับไม่ขาดไม่เกินเลยนะครับ ก็ เป็นอัตราการโตก็เฉลี่ยแล้วนะครับทุกตัวอยู่ที่3เซนติเมตรนะครับ ครับก็ผ่านกันไปนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับตัวตันโจของยูเมดะโคยฟาร์มนะครับก็สรุปว่า อัตราการโตนะครับของยูเมดะชุดนี้นะครับอยู่ที่3เซนนะครับขึ้นมาจาก1เดือนนะครับ มีบางตัวเท่านั้นนะครับที่แบบอาจจะดีดขึ้นมา4เซนกว่าๆนะครับก็ ค่าเฉลี่ยของอัตราการโตก็อยู่ที่ประมาณ3เซนติเมตรต่อ1เดือนนะครับระยะเวลาในการ ถ่ายทำคอนเทนต์นะครับดูจากคลิปวิดีโอได้นะครับว่าห่างกันประมาณ1เดือนนะครับก็ได้ อัตราการโตอยู่ที่3เซนติเมตรนะครับก็ไปไล่กันเฉลี่ยดูนะครับว่า เลี้ยงเขาสัก1ปีนั้นจะมี ไซส์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับอัตราการโตอยู่ที่ค่ามาตรฐานหรือเปล่านะครับสำหรับตันโจจากยูเมดะโคยฟาร์มนะครับให้อาหาร ของคนไทยนะครับเป็นอาหารซากุระเป็นหลักนะครับ ซากุระโคยเป็นหลักนะครับก็สนใจก็ติดต่อ170บ้านปลาคาร์ฟได้นะครับ สำหรับคอนเทนต์ต่อไปนั้นแอดมินจะพาไปดูอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กด Like กด Subscribe กดแชร์ช่อง170บ้านปลาคาร์ฟด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปครับสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าขอบคุณครับ